สินค้าเป็นกระปุกฝาแดงนะคะ สามารถใส่กะปิใส่น้ำพริกนะคะ ได้ถึง ห้าร้อย กรัมหรือครึ่งกิโลค่ะ รหัสนะคะจะเป็นตองเก้าค่ะ นี่นะคะ เป็นฝาเกลียวนะคะ ป้องกันความชื้นนะคะ แล้วก็ป้องกันมดแมลงนะคะ เข้ากระปุกเรานะคะ ความกว้างนะคะ วัดจากปากนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ ความสูงนะคะ วัดนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ด เซนติเมตรนะคะ ถ้ารวมฝาค่ะ พลาสติกทำจากฟู้ดเกรดนะคะ เป็นฟู้ดเกรดเลยนะ สามารถใช้ได้นานค่ะ ไม่แห้งกรอบนะคะ